สรุปจากเว็บไซต์ททท.วิธีการเข้าไทยแบบไม่กักตัวทั้งคนฉีดวัคซีนและคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ถ้าใครฟังออฟแล้วอาจจะจำไม่ได้หรืออะไรเนี่ย ก็คือพวกเรามีสรุปเอาไว้ให้แล้วในนี้นะครับ gonoguide dot com slash reopen นะครับ ตามหน้าจอหรือว่าดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอ อ่า อันนี้คือการสรุปจากหน้าเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษก็คือให้ชาวต่างชาติดูได้ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังเป็น คือเป็นแบบสรุปแหละ อย่างที่พูด เพราะว่าราชกิจจานุเบกษายังไม่ออก คือเขามาเร็วนะ เพราะว่าประชุมเมื่อวานเอง อันนี้คือมาสรุปแล้ว ฉะนั้นก็คือถ้าให้ชัวร์ แล้วก็หน้านี้คงมีการอัปเดตอีกทีนึง ก็คือตอนที่ราชกิจจานุเบกษาออกนั่นแหละ ซึ่งณวันที่พูดเนี่ยก็ยังไม่ออกเลยนะครับ ก็คงออกช้าอีกตามเคย จำได้ว่าของเดือนเมษาเนี่ย ที่ว่าวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาที่เรามีการยกเลิกการตรวจก่อนเดินทางเนี่ย รู้ไหมราชกิจจานุเบกษาออกวันไหน ออก สามสิบเอ็ด มีนา แล้วมาตรการเริ่มหนึ่งเมษา อันนี้จะเหมือนกันไหม ต้องจับตาดู เพราะว่าราชกิจจานุเบกษาคือการ confirm นะครับ การประชุมเนี่ยประกาศอะไรออกมาเนี่ยก็คือยังกึ่งกึ่งลมปากอยู่ อ่า ในนี้เขาก็บอกนะ เนี่ยครับ ตรงตัวสีส้มๆเนี่ย เราจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งผ่านเว็บไซต์นี้ ทันทีที่มีการประกาศจาก The Royal Thai Government Gazette นี่ไง คือราชกิจจานุเบกษา แต่ขอเริ่มจากอันนี้ก่อน ก็คือต้องมีคนสงสัยอยู่แน่ๆ ซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศจากทางการว่าสามารถทำได้นะครับ เอาก็ได้ไปถามสถานทูตมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังยังไม่ได้ฟันธงนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องของการต่อเครื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้คือห้าม ให้ต่อเครื่องเฉพาะภูเก็ตกับสมุย เพราะว่ามันยังมีการกักตัวแม้แต่หนึ่งคืนใน Test and Go นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กักตัวแล้วนี่ ใช่ไหมฉะนั้นอ๊อฟก็ถามสถานทูตว่าเนี่ยเข้าไทยสมมุตินะ มันเป็นวันสมมุติ แปด พฤษภาเนี่ยลงสุวรรณภูมิแล้วต่อเครื่องไปเชียงใหม่ได้แล้วหรือยังครับ ไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่อาจจะเป็นอุดรหรืออาจจะเป็นอื่นๆนะที่ไม่ใช่กรุงเทพกับภูเก็ตสมุยอ่ะสามารถทำได้หรือยัง เพราะว่าไม่ต้องกักตัวรอผลตรวจ อ่าสถานทูตอันนี้เบิร์นสวิตเซอร์แลนด์บอกว่าได้ค่ะ คำถามเดียวกันนะครับที่โดฮากาตาร์สามารถไปต่อได้ค่ะแต่ทั้งนี้รอประกาศเกี่ยวกับมาตรการใหม่ต่อไปฉะนั้นถ้าสถานทูตไทยในแต่ละประเทศเขาออกประกาศวิธีการอะไรกันมาเนี่ยเขาคงจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าสามารถจองตั๋วเครื่องบินต่อเครื่องได้ไหมต่อเครื่องไปจังหวัดอื่นๆที่ต่อเครื่องในประเทศแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นวิธีการที่ออฟคิดเนี่ยก็คือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้หรือไม่ให้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุตินะว่าเขาไม่ได้พูดถึงอะไรเลยเนี่ยเอาก็ไม่ได้กักอยู่แล้วนี่เราก็อาจจองแยกไปเลยใช่ไหมลงสุวรรณภูมิอันนึงแล้วก็จองแยกเที่ยวบินในประเทศอันนึงเสร็จแล้วเราก็เขาบอกว่ารับกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปได้เลยใช่ไหมเอาแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินกลับเข้ามาใหม่เป็นไปต่อเที่ยวบินในประเทศไงอันนี้คือคิดเล่นๆนะครับทำไมจะไม่ได้ แล้วก็อันนี้ที่เบอร์ลินเยอรมนีก็กรณีได้รับวัคซีนครบแล้วไม่ต้องกักตัวเดินทางไปจังหวัดต่างๆได้ตามปกติก็คือยังดูอ้อมนิดนึง ตรงนี้เราก็ลืมไปนะครับ เพราะว่ามันคงน้อยมากๆแหละที่จะเป็นในใบเดียวกันได้อะถ้าเกิดว่าสายการบินเขาไม่ได้ connect กันอะ คือคือตอนนี้บางจังหวัดอย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ยเราสามารถไปได้ด้วยการไปต่อเครื่องที่สิงคโปร์อยู่แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นสายการบินสกู๊ตได้อยู่แล้วบินตรงเข้าไปที่เชียงใหม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเอาแบบต่อเครื่องตามธรรมดาในไทยเนี่ยก็โดยปกติแล้วอ่ะเขาก็ไม่ค่อยได้ connect กันอยู่แล้วก็คือเราต้องเอากระเป๋าก่อนอยู่ดีใช่ไหมแล้วบางทีสนามบินมันก็คนละแห่งกันอยู่แล้วเราลงสุวรรณภูมิเราอาจจะต้องไปต่อ low cost ที่ดอนเมืองก็เหมือนกับออกนอกสนามบินเสร็จแล้วก็ไปเข้าอีกสนามบินนึงก็เหมือนคนไทยในประเทศอยู่ดีฉะนั้นมันก็ควรจะต้องทำได้อยู่แล้ว ที่มาเล่าเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเรื่องไอ้การห้ามต่อเครื่องบินอะไรเนี่ยมันก็เป็นปัญหามากสำหรับช่วงก่อนหน้านี้เพราะบางคนก็ไม่ได้บ้านอยู่กรุงเทพสักหน่อยใช่ไหมก็คือก็ถามกันตลอดแหละว่าเมื่อไหร่จะทำได้อยากจะกลับไปที่บ้านทันทีเลยก็จะต้องกักกรุงเทพก่อนอีกหมายถึงก่อนหน้านี้นะครับฉะนั้นอันนี้เราก็เดี๋ยวรอ confirm กันแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วก็อย่างที่อ๊อฟบอกเมื่อกี้ ว่ามันน่าจะได้อยู่แล้ว ยังไงตอนนี้ถึงต้องขอ Thailand Pass อยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เราส่งตั๋วเครื่องบินอยู่แล้วนี่ ครับก็กลับมาที่หัวข้อตรงนี้นะครับเป็นการสรุปนะครับจากเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวนะครับก็คือ Thailand ยกเลิกการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สำหรับคนที่เข้ามาจากต่างประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป เราจะเดินทางวันไหนก็แล้วแต่แต่เราต้องเหยียบประเทศไทยคือตั้งแต่หนึ่งพฤษภา ก็คือนักเดินทางได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ราชอาณาจักรโดยที่ไม่ต้องมีการตรวจทั้งก่อนเดินทางแล้วก็หลังจากที่เดินทางเข้า ไม่ต้องตรวจทั้งก่อนและหลังนะ ทีนี้จะมีคนแชร์อยู่เรื่อยๆว่าตรวจก่อนเดินทางเนี่ยทางการไทยบอกว่ายกเลิกก็จริง ที่ตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินแต่ว่าบางสายการบินยังให้ตรวจอยู่นะซึ่งเราก็เอาก็งงเหมือนกันเพราะว่ามีเคยพูดวิดีโอไปตอนต้นเดือนเมษา แล้วก็ดูไปสิบกว่าสายการบินเขาก็ไม่ได้มีระบุเรื่องของเอกสารที่ต้องตรวจก่อนเดินทาง จริงๆในทางทฤษฎีแล้วก็ควรจะยกเลิกกันหมดนะครับ อ่าฉะนั้นยังไงก็เรื่องตรวจก่อนเดินทางอาจจะต้องดูจากเว็บสายการบินหรือว่าใครที่ได้บินเข้ามาแล้วแล้วก็อ่า confirm ว่าบางสายการบินไหนไม่ต้องใช้จริงๆก็อาจจะช่วยคอมเมนต์ก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือการตรวจหลังเข้าคือเหยียบประเทศไทยที่สนามบินแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมีการตรวจแล้ว ทีนี้เราก็จะต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือตามหัวข้อเอาบอกไปแล้วว่าวิธีการเข้าไทยแบบไม่กักตัวทั้งคนที่ฉีดวัคซีนและคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ซึ่งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ง่ายหน่อยอยู่แล้วคือสิ่งที่ต้องทำแน่ๆทุกคนทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติหรือถือพาสปอร์ตไทยหรือต่างชาติหรือเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ ก็จะต้องลง Thailand Pass ก็มีลิงก์เว็บไซต์ในนี้อยู่แล้ว ที พี ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งสำหรับคนฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือจะต้องมีการส่งใบ รับรองฉีดวัคซีนให้ในเว็บไซต์ Thailand Pass อยู่แล้ว แล้วก็สำหรับ คิว อาร์ Code ของ Thailand Pass ตอนนี้นะครับ ถ้าใครที่มีอยู่แล้วได้ขอมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ขอในระบบเก่านะที่ยังต้องจองโรงแรมหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ คือมี คิว อาร์ Code แล้วจะระบุวันไหนก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นหนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปนะที่ถึงไทยนะ ก็ยังคงใช้ได้โดยที่เข้าไทยได้แบบไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องขอใหม่นะครับ ถ้ามี คิว อาร์ Code อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดต้องการเลื่อนวันก็สามารถทำได้ ก็คือโดยที่ไม่ต้องขอใหม่ ก็คือเขาให้เลื่อนออกไปได้ถึงเจ็ดวัน อย่างสมมุติว่าของเดิมเคยกรอกเอาไว้ใน Thailand Pass ว่าถึงไทยหนึ่งพฤษภา ก็สามารถบวกได้อีกเจ็ดวันก็คือถึงไทยได้ภายในแปดพฤษภาโดยที่ไม่ต้องขอ คิว อาร์ Code ใหม่ จริงๆควรจะไม่ต้องมากำหนดแล้วนะว่ากี่วันกี่วันอะไรเงี้ย ควรจะแบบว่าเออเออมี คิว อาร์ Code แล้วเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ จริงๆควรจะเป็นแบบนั้น ส่วนคนที่ยังไม่ได้กรอก Thailand Pass นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการกรอกในระบบใหม่ที่ไม่ต้องส่งใบจองโรงแรมเนี่ย ก็คือจะต้องรอวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เพราะว่าเขาจะต้องมีการอัปเดตระบบที่ไม่ต้องส่งใบจองโรงแรมเนี่ย ถ้าเรากรอกในวันนี้นะ ที่ก่อน ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ย ก็ยังจะต้องส่งใบจองโรงแรมอยู่ ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็คือกรอก Thailand Pass เสร็จแล้วก็เอกสารที่ต้องใช้ในการขอ Thailand Pass ก็มีอยู่แค่พาสปอร์ตกับใบรับรองฉีดวัคซีนเท่านั้น อ่า สำหรับคนที่มีพาสปอร์ตไทย ส่วนคนที่ อ่า ชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติก็จะเพิ่มเรื่องของประกัน มีวงเงินรักษาพยาบาลไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ก็คือลดวงเงินแล้วจากเดิม สองหมื่น ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่น ฉะนั้นราคาประกันก็จะถูกลงไปอีก อันนี้เป็นวงเงินนะครับ ไม่ใช่ราคา โดยที่ทุกกลุ่มนะจะไม่ต้องตรวจก่อนเดินทาง ไม่ต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่อง และไม่ต้องตรวจหลังเข้าไทยอีกต่อไป ไม่มีการตรวจทั้งก่อนและหลัง อ่า อย่าง อย่างตรงนี้คือจริงๆทุกกลุ่มนั่นแหละ จะต้องลงทะเบียน Thailand Pass ที่เว็บไซต์นี้ โดยที่มีใบรับรองฉีดวัคซีน แล้วก็ประกันวงเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เฉพาะชาวต่างชาติ คนไทยไม่ต้องซื้อประกัน เพราะว่ามีสิทธิ์การรักษาพยาบาลในไทยอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่เข้ามาในประเทศไทย คือลงเครื่องที่สนามบิน ก็จะได้รับอนุญาตให้ไปไหนก็ได้ในประเทศไทย โดยที่ free to go anywhere ไม่ต้องมากักในโรงแรมเหมือน Test and Go อีกต่อไป ของเดิมนะครับ ย้ำว่าของเดิมก่อน หนึ่ง พฤษภาก็คือถ้าเข้าไทยก็จะต้องไปรอรถโรงแรมมารับ แล้วก็ต้องพาถูกพาไปตรวจก่อน แล้วก็ต้องมานั่งรอผลในโรงแรม ซึ่งอันนั้นคือตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาเป็นต้นไปก็คือไม่มี ฉะนั้นสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็คือแค่นี้จบนะครับ ขอ Thailand Pass เสร็จแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไร ก็คือเอา คิว อาร์ Code มาด้วยเฉยๆ กับ อ่า พวกใบฉีดวัคซีนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวสนามบินคงมีการตรวจอยู่แล้ว อ่า แต่ว่าไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องตรวจทั้งก่อนและหลังเข้าไทย แล้วถัดมาคือคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ตอนนี้ก็คือง่ายขึ้นเยอะ แต่ยังต้องมีขั้นตอนอะไรมากกว่าคนฉีดวัคซีนอยู่ดี อ้างอิงของเก่าก่อนนะครับ อันนี้คือของเก่านะ ก่อนหนึ่งพฤษภานะ ถ้าเข้าไทยก่อนหนึ่งพฤษภาก็คือคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็จะต้องขอ Thailand Pass แล้วก็จะต้องจองโรงแรมกักตัว ห้า คืน ที่จะมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งครั้ง อันนี้คือของเดิมก่อนหนึ่งพฤษภา แต่ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคือถึงไทยตั้งแต่หนึ่งพฤษภา คนยังไม่ฉีดวัคซีนก็สามารถเข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว แต่ต้องฟังให้ดีก่อน ถ้าเราไม่อยากกักตัว ห้า คืน เราจะต้องยอมตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่ไงตรงนี้มีบอกข้อยกเว้นสำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ไม่ต้องกักตัวก็คือเขาจะต้องโชว์ ผลการตรวจโควิดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง แล้วก็จะต้องไปส่งผลใน Thailand Pass System ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ออกมาเนี่ย เขาจะให้คนไม่ฉีดวัคซีนคือกรอกไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมาส่งผลทีหลัง หรือว่ารู้ผลแล้วก็คือถึงจะมากรอก เพราะว่าให้ตรวจไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกนี่ ตรวจแล้วกว่าผลจะออกก็อาจจะครึ่งวันหรือหนึ่งวัน และเวลาที่เหลือจะต้องมารีบกรอก Thailand Pass เสร็จแล้วก็รอ คิว อาร์ Code ด้วยหัวใจระทึก ก็เพราะว่ามีเวลาแค่ประมาณไม่เกินสองวันก่อนเครื่องบินจะออกที่จะต้องได้ คิว อาร์ Code ให้ทัน แล้วก็แน่นอนว่าเอกสารอื่นๆ อย่างเช่นของชาวต่างชาติสำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือยังมีการต้องส่งประกันวงเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ที่ต้องส่งใน Thailand Pass เหมือนกันนะครับสำหรับคนไม่ฉีดวัคซีน แล้วทีนี้ประเด็นถัดมาที่สงสัยคือว่าไอ้ที่ต้องตรวจ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นก่อนเดินทาง เหมือนเมื่อก่อนไหม เมื่อก่อนเนี่ยพอต้องตรวจโควิดเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกมันควรจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าตอนแถลง ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ยเขาดันบอกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนถึงไทย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้ามาจากประเทศไกลๆอย่างอเมริกาเนี่ยก็คิดดู เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนถึงไทยใช่ไหมอ่าตรวจแล้วก็รอผลฟาดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสร็จแล้วก็เดินทางอีก สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมง คือประมาณว่ากรอก Thailand Pass แล้วก็ต้องลุ้นว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงควรจะได้ คิว อาร์ Code เลย เพราะว่าไม่งั้นไม่ทันเดินทางแน่ๆ ถ้าเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนถึงไทย เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นจะต้องเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง ซึ่งจะต้องให้มีความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจากทางการหรือจากราชกิจจานุเบกษา เพราะว่าในนี้บอกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของการเดินทางยังไม่ชัดเจนอยู่ดี แต่อย่างที่บอกนะครับ มันจะต้องเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ไม่งั้นแล้วไม่มีทางทันสำหรับคนที่มาไกลๆ ต่อให้คนที่เดินทางแค่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ย มันก็ยังลุ้นตัวโก่งอยู่ดี แล้วก็สุดท้ายคืออ่ะไม่มีการตรวจอะไรเลยจริงๆเหรอ ก็ไม่เชิงก็คือเขามีแค่เป็นคำแนะนำไม่ได้บังคับ ไม่มีใครจะมาบังคับจิ้มตรวจใดๆ ก็คือเขาแนะนำว่าควรจะตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่มีการบอกว่าต้องส่งผลที่ไหนนะ เมื่อก่อนอาจจะบอกว่าวันที่ห้าหลังจากเข้าไทยก็ให้ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองแล้วรายงานผลทางหมอชนะ ซึ่งมันใช้ไม่ค่อยได้ แต่รอบนี้ไม่ได้บอกเลยว่าต้องรายงานผลที่ไหน แล้วก็ให้ตรวจเองด้วยความสมัครใจ ฉะนั้นเราจะไม่ตรวจก็ได้แล้วแต่ ตรงนี้มีบอกว่าพอมาถึงในประเทศไทย ทั้งคนฉีดและไม่ฉีดวัคซีน ก็คงต้องทำตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เอ่อ คนที่มีอาการ แนะนำเฉพาะคนที่มีอาการของโควิดเนี่ย ควรจะมีการตรวจนะ ถ้าตรวจแล้วเป็น positive ก็จะต้องควรจะต้องรับการรักษา คือไม่ได้บังคับไงครับ เพราะว่าเนี่ยนะ should get test ควรจะนะ ไม่ใช่ must must ก็คือต้องอันนี้คือควรจะ ถ้ามีอาการควรจะตรวจเฉยๆ ในนี้เขาบอก ฉะนั้นไม่มีการบังคับใดๆ อ่า แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องข่าวไม่ดีที่เคยจั่วบวกหรืออะไรประมาณเนี้ยก็คงไม่มี เพราะว่าไม่ได้มีการบังคับใดๆ ไม่มีการตรวจแม้แต่ เอ ที เค หลังเข้ามานะครับ เราเป็นคนสมัครใจตรวจด้วยตัวเราเอง เพราะเขาไม่มีการบังคับนะครับ ก็สรุปว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ง่าย คนไทยก็มีแค่พาสปอร์ต แล้วก็ใบฉีดวัคซีน แล้วก็ขอ Thailand Pass ส่วนคนต่างชาติก็เหมือนกันก็พาสปอร์ต ใบฉีดวัคซีน แล้วก็ประกันวงเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ขอ Thailand Pass ส่วนคนไม่ฉีดวัคซีนก็ขอ Thailand Pass เหมือนกัน ถ้าไม่อยากกักตัว ก็จะต้องมารอขอไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง น่าจะเป็นก่อนเครื่องบินออก เพราะว่าจะต้องไปตรวจก่อน แล้วก็มาส่งพาสปอร์ตกับไอใบผลตรวจโควิดที่ Thailand Pass แล้วก็ต้องรอ คิว อาร์ Code ให้ทันก่อนเครื่องบินออก แล้วก็ทั้งหมดนี้คือถ้าได้ตามนี้ได้ คิว อาร์ Code Thailand Pass มาแล้วก็จะไม่ต้องกักตัว เมื่อมาถึงไทยก็ผ่านตม.รับกระเป๋าก็ออกไปได้เลย ไม่มีการว่าต้องรอรถโรงแรมมารับ หรือต้องไปตรวจที่ไหนไม่มี เพราะว่าเขาเพียงแค่เป็นคำแนะนำเท่านั้นว่าตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเอง คือเป็นคนจิ้มเองเลยนะ แต่ไม่บังคับไม่ต้องทำก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ